สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง นี่จะไปทำงานนะครับวัดสันตินะครับ จับ GPS ไป จับ GPS ไป10กิโลนะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ วิ่งจากสำนักงานนะครับ10กว่ากิโลครับ11นี่แหละครับน่า10กิโลกว่าๆมาดูกันว่าจะ ผ่านอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าเข้า แยกท่าเรือเพื่อจะกลับรถนะครับวิ่งไปทางศรีราชานะครับ ก็วัดสันตินี้ก็เขา ขอรถไปปรับถนนนะครับ เลยน้ำมันเซาะ ไปถนนลูกรังนะครับก็เลยจะไป เกลี่ยปรับให้มันเรียบนะครับมาขอเทศบาลไป เลยมาถ่ายดูนะครับ10กิโลกว่าๆจะวิ่งกี่นาทีนะครับ ไม่รีบนะครับวิ่งตามปกติผมนะครับ รอบก็อยู่ประมาณ 2,000 เนี่ยนะครับวิ่งไป ถ้าเร่งๆหน่อยก็ 2,500 อย่างเงี้ยครับ เก็บรอบ ความเร็วก็น่าจะอยู่สัก40เนี่ยครับ30 40อันนี้น่าจะอยู่สัก20 40ก็ถือว่าเร็วนะครับ เวลาวิ่งเรา กดสวิตช์ให้มันเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ อย่าไปวิ่ง4ล้อนะครับ อย่ากดสวิตช์ให้มันเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วรถจะพังไวนะครับ เราวิ่งอยู่เกียร์3เกียร์4ครับสับเปลี่ยนไป ก็มุ่งหน้าตรงอย่างเดียวเลยครับ วัดสันตินี้ก็รอยต่อระหว่างแหลมฉบังกับ ศรีราชาครับสุดเขตพอดี บนเขานะครับเขาน้ำซับ มาช่วยวัดหน่อยครับวันนี้งานบุญครับ เอาวัดทำบุญครับวันนี้ ไป รถก็เยอะนะครับสัญญาณไฟสำคัญนะครับ เพราะเรารถเรามันช้านะครับ ออกเลนออกอะไรเปลี่ยนเลนต้อง คอยให้สัญญาณไฟครับดูให้ดีครับบางทีเราจะออกขวากับรถอย่างนี้ก็รถมันมาเร็วนะครับ ต้องตีไฟรอเลยครับหาจังหวะให้ได้ครับตัดสินใจให้ดีครับ ต้องตัดสินใจให้ขาดเลยนะครับ ว่ารถมันช้าครับ ช่วงนี้กำลังก่อสร้างนะครับ สะพานข้าม ทางเข้าท่าเรือแหลมบางครับ นี่ครับเทรลเลอร์เยอะครับ ต้องหาจังหวะเข้าให้ดีนะ อันนี้ทางบีบนะครับ น่าจะใช้ เวลาอยู่สัก20 นาทีได้ครับ เพราะผมจะไม่ติดไฟแดงครับผมจะข้ามแยกขึ้นสะพานเลยนะครับ แล้วผมวิ่งข้างล่างติดแน่นอนนะครับสักครึ่งชั่วโมง ผมจะขึ้น สะพานข้ามแยกเลย มันมีอยู่2สะพาน จะเร็วหน่อยครับ ก็ บางวันก็อย่างนี้แหละครับวิ่งไปสุดเขตฝั่งหนึ่งแล้วก็มาทำงานต่ออีกสุดเขตอีกฝั่งหนึ่งครับ วิ่งรถ อันตรายครับ รถเรามันรถช้าวิ่งถนนใหญ่ด้วย ลายนะครับ เบลนะครับเบลที่มี เบลที่อยู่กับเบาะนะครับสำคัญนะครับผมขึ้นรถทุกครั้งผม คาดเบลตลอดนะครับ เพราะต้องปลอดภัยนะครับ บางทีเราวิ่งถนนใหญ่เทรลเลอร์มันเอาหางมาเกี่ยวเราเนี่ยเราลงข้างทางได้เลยนะครับ พลิกเลยนะครับรถเร็วๆนะฮะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอ้ ตรงนี้กำลังก่อสร้างนะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะเด้อ จะถึง 1,000 คนติดตามแล้วคลิปไม่ค่อยได้ลงเลย ไอ้ โอ้ ต้องทำใจครับวิ่งเร็วไม่ได้นะครับ รถเรามันจะกระโดดของเรามันไม่มีแหนบไม่มีโช้คนะครับ สายยางใหญ่นะครับ ถนนดีก็ ทำความเร็วได้อยู่ ถนนไม่ดีก็ค่อยๆไปครับ ไป เนี่ยเทรลเลอร์เยอะครับ โอ้ โดดกระเด้งไป จะวิ่งอยู่ 2,000 รอบนะครับ ไป ผมจะตัดเข้าขวานะครับ เพื่อจะข้ามสะพานนะครับ ดูกระจกหลังนะครับ รถอยู่ไกล มี2ช่องหลังครับเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณไฟข้างหลังให้ เนี่ยนะครับ ไม่กระโดดเท่าไหร่ ข้ามสะพานแยกนะครับ วิ่งช้ากระโดดครับ เพิ่มไปสัก 2,500 นะครับรอบ ให้มันลอยตัวเบาไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กี่นาทีนะ ก็จะผ่าน ลงกันไทยออยล์นะครับ กันน้ำมัน วิวสวยนะฮะขึ้นมาข้างบน วิวสวยมาก เราอยู่สะพานข้ามแยกอ่าวอุดมนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับนู่นครับวัดครับ วัดอยู่บนเขานะครับ ต้องไปกลับรถอีก1 กิโลครับ โอ้ อันตรายครับ โอ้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  มันจะข้ามสะพานอย่างเดียวนะครับ หลายคนยังงงนะครับว่าทำไมผมวิ่งอยู่เลนกลางครับรถช้าทำไมไม่วิ่งซ้ายนะครับ ก็ผมอยู่ในช่องทางที่จะขึ้นสะพานต่อไปนะครับ ถ้าผมตัดออกซ้ายแล้วตัดเข้ามาขวาก็อันตรายนะครับ เราอยู่เลนของเรานะครับ ก็ข้ามสะพานนี้ไปก็สุดเขตแล้วนะครับ ก็ไปกลับรถที่เขตของศรีราชาเพื่อกลับมาที่วัดนะครับ วัดอยู่นู่นนะครับข้างบนนู่นนะครับ วัดอยู่บนเขานะครับ เอาลูกไหนวะลูกนู้นลูกนี้ อันตรายครับรถเยอะครับ เรารถช้าด้วย ที่เขาจะแซงเขาก็แซงลำบากนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ ผมมีใบขับขี่นะครับ <laughs> นี่ครับผ่านโค้งนี้ก็สุดเขตนะครับ แต่มันไม่มีที่กลับรถแล้วต้องไปกลับรถเขตนู้นนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหกระเด้ง ข้างหน้ารถโควิดนะครับ ผู้ป่วยโควิดนะครับ บอกซ้ายแล้วนะครับ ออกซ้ายมา เบี่ยง ชิดซ้ายสักหน่อย สุดเขตแล้วนะครับ ออกเขตศรีราชาแล้ว เนี่ยสุดเขตเทศบาลนครแหลมฉบัง ก็จะกลับรถใต้สะพานนะครับ ใช้เวลาสัก 10-20 นาทีครับ 5-20 นาที ไม่ต้องติดไฟแดง รถเยอะครับ อันเลยก็เยอะ มันก็แพงนะครับตอนนี้ แล้วก็กลับรถมากลับไปที่โค้งเหมือนเดิมนะครับ วัดก็จะอยู่ตรงหัวโค้งนะครับ นู่นนะครับ ขึ้นไปบนเขานะครับ อ้าว เลยวัดซะแล้ว โอ้ เลยทางเข้าวัดนะครับ โอ้ อะไรมานานครับ เลยนะครับ <laughs> นึกว่าต้นสำสาอะไรต้น นู่นอะไรครับนึกว่าตรงนู้น ตรงนี้ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ20 นาทีนะครับ สาธุแคล้วคลาดปลอดภัย ถึงแล้วนะครับ เอาขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเลยครับ ผมจะ ใช้ขับเคลื่อน4 ล้อนะครับ ขึ้นไป วิ่งเกียร์3นะครับ มีลิงด้วยนะครับ โอ้โอ้โอ้ ไหวไหมเกียร์3อ๋อลง2นะครับ มีเจ้าจ๋อน้อยด้วยนะฮะ ถึงแล้ว เงียบสงบมากนะครับ ผมเคยมาครั้งที่2นะครับ ตอนนั้นมันดันดินอยู่ตรงนี้ครับ ลานนะ โอ้ ใช่ไหมวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ดันดินอยู่ข้างบนนะครับ ขึ้นเกียร์2นะครับ ใส่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เจดีย์ใหญ่เลยนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใช้เวลามา 20 นาทีนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย